พี่น้องจ้าตอนนี้กำลังไกด์กำลังจะพาไปขี่อูฐนะคะ ขี่น้องอูฐพอเขานอนสิเขานอนก็น่ารักเขาสวยมากเลย สวยมากเลยทุกคน อู้ยสวยมากเลยฮัลโหล พี่น้อง ทักทายกับอูฐ เขาสวยฮัลโหล darling หน้าเหมือนแมวเลย นอนแมวนะเป็นแมว
หันหน้ามาก่อน
Can we get the camel?
Yeah.
พี่ตูนหันหน้ามา
โอ้ย Mark, can I have with some video? Can you do video for me when I on the
On the camel? Okay.
Yeah.
خد يا عادل.
น้อง
Ma'am.
Hold well. Give him a hand back. Give him.
He gonna help
Lift my shoes.
Yeah.
Lift my shoes. Hold well. Hold well.
Lean your back.
ابعت واحدة ثانية يا باشا.
มามาค่ะ
Okay, Angel, who is next? Who would like to do the camel ride?
خلاص كده يا ريس؟
معاك انت معاك كام واحد كده؟
See his face. Thank
อยากให้อยู่ใกล้ๆกับติตีฉันบอกไง
Male or female?
ติตี
Ah.
Male or female?
ถ่ายให้ติตี นี่ถ่ายวิดีโอนี่มันกำลังขึ้นเนี่ย
كام كده يا عادل؟
يا دي الثورة تنزل يا مركز الثورة تنزل.
He gonna help.
هيروحوا فين دول عادي؟ شيل الكاب ده يا عادل، شيل الكاب اللي هو طار ده.
Yes.
พี่น้องจ้า ตอนนี้กำลังอยู่หลังอูฐจ้า เมืองวิวเมืองบรรยากาศพี่น้องโอ้ยเมืองพีระมิด สามพีระมิดนะคะ Grandfather Father แล้วก็ grandson เนาะ นี่ค่ะ พี่น้องมึงไอ เขาก็จะพาน้องอูฐเดินนะคะ
ان شاء الله ده برضه عمال يتضرر.
คือแบบ
ده اللي ورا ده.
เนี่ย
المتحني عايز يتفق.
พี่น้อง
اربطه في ده وهاتوه لي في ايدي هنا. اربط ده في ده وهاته في ايدي هنا.
بدل ما يوقعها كسرها ويا راكبه الدهوه ولا كده.
ครั้งแรก อู้สมหวัง
Hand back, back.
สมฝัน สมความปรารถนาพี่น้องอยากขี่น้องอูฐ เออจักแม่นค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ให้กำลังใจนะคะ มาเที่ยวอู้บักละ
أنا
เพนสิพางานนี่ปะเนี่ยไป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  พอละขี่เป็นกลุ่มๆไปดิพี่น้อง ของเฮาตัวแรกเลยดิพี่น้องจ้าตัวแรกเลยพวกเราขี่มากับขี่พวกเราขี่มาขี่มาขี่มา
แล้วจะเดินไปไหนวะ
เดินไปให้มันถึงเวลาไง ถึงเวลาสักประมาณเขาที่เขากำหนดไว้20 นาทีหรืออะไรเงี้ยนะ แล้วเขาก็จะเก็บราคานั้น <laughs> ราคาที่เขาตั้งไว้นะ เดินให้ได้บรรยากาศ
อยากถ่ายรูปแค่นั้นอะ
เออ นี่ ถ่ายให้อยู่นี่ ไม่มีใครถ่ายให้เหรอ เออ ไม่มีใครถ่ายให้อะ
มันไม่รู้จะให้ใครถ่ายให้
ไปแคปเอาก็ได้ ไม่แคปเอาก็ได้ แดดก็ออกมาร้อนนะทุกคนนะ น้องก็น่ารักอ่ะ
My own is kicking me. It's kicking me.
<laughs>
It's kicking me.
يابا يابا.
ของตัวของเราตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
It's kicking me.
พี่น้อง ตัวของข่อยตัวใหญ่ๆพวกนี้นั่นเพื่อล่ะ
يا وتد.
งามบ่อู้งามค่ะ งามค่ะงามค่ะพี่น้อง
نهارك أبيض يا وتد.
หนึ่งหกถ่าย
ده حسام اللي وتد.
สองรอบแล้วมันจะถ่ายยังไงพี่ตุลถ่าย
حسام مسمينه الوتد وش الرزق.
เขาไม่กลัวเราตกเหรอ
الله يرضيك يا حس، يرزقك برزق ولادك ربنا يا
ของเรามาตัวแรกเลยนะทุกคน ตัวแรกเลย นี่พาป้าพาคุณพ่อคุณแม่มาขี่อูฐโอ้ยพุ่น ละพุ่นละพุ่นละงามงามฮู้
رايح فين؟ إيه؟
ฮู้
أنا مالي، ما تيجي السكة.
ฮู้ฮู้ฮู้ฮู
تقول أنا مالي، أنا تقول أنا انت مالك؟
้
أنا تقول أنا مالك يا معرس؟ ما رحتش مصر بنت صاحبك ليه؟
ดูน้องตัวเล็กๆ เองนะนั่นน่ะเราได้ขี่ตัวเบ้อเร่อเลยนะนี่ขี่ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะบักลาไหมสัวบักลาไหมเออ
بيوديك التيتشر بالبيوت.
Okay.
โอเค
Okay, I want to take a photo
Photo.
first.
เย้ photo please.
Photo to group.
Man already here, sir.
Photo to group.
Man already.
Yeah.
Man.
Man, all man.
All man. Okay, all man. ฮู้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 
I guess this one is a young man too.
โอ้ยผักหลาไหม <laughs> ไอ้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารัก
เราจะถ่ายเป็น family ได้ไหมอะบอกเขา อ๋อ ไม่ได้
ถือให้พี่ได้ไหมจะได้เห็นตัวพี่ไหมค่ะค่ะถือต่อไปเลยถ่ายอยู่แล้วนะ
อันนี้ถ่ายเป็นรูปไหมอะคะ
ให้วิดีโออยู่ในวิดีโอก่อนกดไหนก็ได้กด
Hey. Camera.
Photo, yeah.
อ๋อ
โอเค
Camera photo.
เดี๋ยวพี่
Give him.
ให้ก็ได้
ค่ะ
Hello. This is the video. Good video. Bye bye. Bye.
Go back Thailand number one พี่น้อง ตอนนี้กลับแล้ว โอ้โห
Thailand number one.
โอ้โห Thailand number one มามามาตามมาตามมา ตามข่อยมา ตามตามข่อยมา ตามข่อยมา ตามตามข่อยมา <laughs> โอ้ยหัดได้อยู่อียิปต์สิมาขี่สู่มือเลยพี่น้องเอ้ย มาคักไรมาเล่นเอ้ยมาขี่อูฐเนี่ยมันสูงมันไม่หยังมันสูงพี่น้อง มันสำบายคือยังโอนหล่นซ้าเนี่ยขี่โอนหล่นซ้าขี่โอนหล่นซ้า <laughs> ฮู้ฮู้เดี๋ยวเอากระเป๋าพายเป็นเอากระเป๋าเถียบมานี่ดิพี่น้องจ้า
คือแม่ค่ะพี่ที่แม่มาขี่
สุดยอดเลยนะ
ให้เขายืนแล้วก็โพสก็ให้เพื่อนถ่ายก็ถ่ายถ่ายแค่นั้นแหละพอแล้วแต่อันนี้
ตัวของเธอตัวยาวมากเลย เนี่ย ตัวของเธออะสวยสีแดง
ارجع انا اهو.
Big size, big size. What your name, sir? Your name?
Your name Ashur.
Achut. Nice to meet you.
Nice to meet
Thank you for your kindness. How old him? How old?
How old? 4 years.
Four, four, huh?
4 years.
48.
Yeah.
Same me. 48. Wow, man นะ man. He's a man. Wow. Thank you. You have his name? You call his name?
Bob Marley.
Bob Marley. Thank you, Bob Marley. ว้าพี่น้อง Bob Marley 48 48 ปี โอ้ยมีความสุขพี่น้องจ๋า พาป้าป้ามาขี่อูฐนี่ คิดถึงมากเลย อยู่ที่ไหนอยู่ปลายฟ้าที่ไหน ขอให้มีความสุขนะคะป้าป้าตอนนั้นเรามีชีวิตอยู่ไม่ได้พามา ตอนนี้พามาแล้วนะ ความฝันอ่ะ อันสูงสุดก็ได้ทำแล้วนะพวกเราพี่น้องเต็มอยู่พวกเรา นะพวกเรา พวกเรา ตามมาตามมาเด็กๆ เด็กๆตามมา <laughs> พี่น้องเอ้ยมีความสุขหลาย บ่อยากได้หยังอีกดอกนี่สูงสุดของความฝันแล้ว คือการขี่อูฐเนี่ย เคยขี่มาแล้วครั้งหนึ่งอยู่ไปเมืองจีนเนาะตัวนั้นตัวบักใหญ่เลยเด้ แต่ว่าบ่มีเวลาขี่รถคักปานนี้ อันนี้เราบริการอย่างดี มันสุดยอดแล้วบ่ล่ะ มันงามพร้อมเด้ล่ะเพิ่นใส่แบบเสื้อให้พวกเขา เสื้อให้พวกเขาเว้ย ก็นอนพัก This is amazing.
How was it?
Oh my God. I love it. <laughs> Woohoo.
ماشي يا ريس.
Woohoo. Thank you, darling.
Lean back.
โอเคสิลงแล้วนะพี่น้องเอ้ยสิลงแล้วเด้อ สิค่อยๆลง
خد يا رمضان. أنا ما كلمتكش وما قلتش.
พี่น้องโอเคลมลงแล้ว
والله ما جبت
โอเค
يا باشا، ده انت اللي
โอเค Thank you, thank you.
Hey.
โอ้ย โอ้ย โอ้ยพี่น้อง อู้ พี่น้อง น่าฮักมากๆเลย น่ารักมากเลย พี่น้องจ๋ามันสิไทยไหมเด้อ
อ่ะเธอถ่าย
ว้าพี่น้องเอ้ยมามามาขี่อูฐอยู่อียิปต์พี่น้องจ๋า อู้มีแต่ตัวน่าฮัก มีแต่ตัวใจดีน้องอูฐอ่ะพายางกันเสียโอ้ยสำบายหลายพุ่นล่ะ ตอนมาเนี่ยก็ให้ก้มลง นอนลง มันก็จะเอานั่นน่ะ สนจมูกจนว่าจมูกเปื่อยหมด ต้องทำงานทุกวัน ได้เงินเยอะแยะป้าป้าได้เงินเยอะแยะ ซื้ออะไรอาหารให้น้องอูฐกิน นะพวกละแนวอื่นห้อยห้อยไอ้นั่น พี่น้องพาเมืองอูฐคักๆบ้านเฮาบ่มีอูฐเนาะมีแต่งัวเนาะพี่น้องเนาะ มันสวยงามมากเลยดูดิ พี่น้องจ๋า ถือกล้องให้นิดนึงได้ไหมคะ ค่ะจะอยากจะอยู่ใน
يلا يا باشا، أنا ما كلمتش حد فيهم بقى خالص.
สวยงามมาก
We take the bus like that too, right?
หนึ่ง
สวัสดีค่ะทุกคน ขอเชิญชมน้องอูฐค่ะ สวยมากเลย น่ารักมากเลยค่ะใครอยากขี่อูฐขอเชิญเลยนะคะ ที่อียิปต์ค่ะ น้องๆเขาน่ารักมากเขาไม่ดุเลยนะคะ นอกจากอูฐแล้วยังมีม้าก็ให้ขี่ด้วยค่ะ สวยมากเลยดูดูกำลังเดินอยู่ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ โอ้โห
พี่ใครจะแลกเงินบาทอีกไหม
พี่น้อง มาเด้อมาขี่อูฐ
Hello.
เนี่ยตัวงามๆใหญ่ๆพี่น้องจ๋าขายาวๆหัวยาวๆมึงโอ้ยงามค่ะ
Very strong, you come.
อันนี้คือไปเดินกลับมาแล้วนะคะ
Lean.
กันละเนี่ยท่าที่เขาลงนะคะท่าที่เขาลงเราก็ลงว่า
Lean back.
จ้าจ้านี่นี่นี่ตัวสูงเลยนี่คือตัวที่เราขี่
انت مش كلهم رايح.
จ้ะ
بكره حاجة تيجي تضحك واللي ما يفهمكش ولا
โอเคโอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้
Hey, my friend. Hello. Hang it back. Hang it back. Hang it back in the saddle.
Thank you. จ้า
La foto mentre che sei
จ้าแป๊บนึง
إيه يا باشا؟
โอ้ยเอาเขากัดนะเขากัดเขากัด
حاضر يا
Bye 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 ว้าว bye bye สวัสดีครับ น้องอูฐสวัสดีครับ
รูปเดียว อันนี้ว่างแล้วถ่ายเลย
วิวข้างหลังด้วยที่
ตอนนี้กำลังว่างแล้ว
พีระมิดแล้วก็พวกนั้นกำลังยืน
เออ อันนี้ก็สวย อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวนะ พี่พี่พี่
ไม่อย่าไปจับเขานะ
แต่คู่นี้สวยกว่าคู่ตรงเนี้ย
สวยมากเลย
อ่ะคู่นี้สวยกว่า อ่ะแป๊บนึง
สวยมากเลยเขากำลังเดินไปนะสวยแล้วเจ๊โอ้ดูน้องเขาคุณผู้ชมดูความงามของน้องอูฐค่ะกำลังยางลุยไล่ลุยไล่ไป
เห็นพีระมิดด้านหลัง
ค่ะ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 เขียวเอียงเขียวเอียงปลาเขียวเอียงจ้ะลูกเขียวเอียงเขียวเอียงเขียวเอียง